นบียูซุฟเป็นบุตรของนบียากูบผู้เป็นนบีเช่นกัน และเป็นเหลนของนบีอิสฮัก และเป็นหลานของนบีอิบรอฮีม ท่านมีพี่น้องสิบเอ็ดคน รวมเบนยามีนที่เป็นน้องชายร่วมมารดา ยูซุฟได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ด้วยความงดงามทางรูปกายและจิตใจ หะดีษบางบทกล่าวว่า ท่านได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งของความงามทั้งหมดที่อัลลอฮ์ประทานแก่มนุษย์
ขณะที่ยูซุฟยังเด็ก ท่านได้เล่าความฝันประหลาดให้บิดาฟังว่า ท่านเห็นดาว สิบเอ็ด ดวง ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ก้มกราบต่อท่าน นบียักหมู่ผู้ชาญฉลาด ตระหนักดีว่านี่คือสัญญาณจากอัลลอฮ์ว่ายูซุฟจะได้รับตำแหน่งที่สูงส่ง ท่านจึงเตือนยูซุฟไม่ให้เล่าความฝันนี้ให้พี่น้องฟัง เพราะกลัวว่าพวกเขาจะวางแผนร้ายต่อท่านด้วยความอิจฉาริษยา
พี่น้องของยูซุฟที่ไม่ใช่น้องชายร่วมมารดา อิจฉาความรักที่นบียะกูบมีให้ยูซุฟและเบนยามินมากกว่าพวกเขา พวกเขาปรึกษากันว่าจะกำจัดยูซุฟเสีย บางคนเสนอให้ฆ่าเขา แต่พี่ชายคนหนึ่งเสนอให้โยนเขาลงไปในบ่อน้ำลึก เพื่อที่คาราวานที่เดินทางผ่านไปมา อาจจะพบเขาและพาเขาไปที่อื่น
พี่น้องมาหาบิดา ขออนุญาตพายูซุฟไปเล่นด้วย นบียะกูบกังวล แต่ก็อนุญาต หลังจากนั้นพวกเขาก็ทรยศยูซุฟ ถอดเสื้อของเขาออก แล้วโยนเขาลงไปในบ่อน้ำลึก แล้วกลับไปหาบิดา พร้อมกับเสื้อของยูซุฟที่มีเลือดปลอมเปื้อน บอกว่ายูซุฟถูกหมาป่ากิน นบียะกูบรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าพวกเขาโกหก แต่ก็อดทนไว้ด้วยความศรัทธาในอัลลอฮ์ท่านเศร้าโศกมากจนร้องไห้ไม่หยุด ยูซุฟตัวน้อยกำลังถูกพี่ชายหลายคนช่วยกันหย่อนลงไปในบ่อน้ำมืดมิด มีเพียงแสงสว่างจากด้านบนส่องลงมาเล็กน้อย ใบหน้ายูซุฟเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน หลังจากยูซุฟอยู่ในบ่อสักพัก คาราวานที่เดินทางมาจากมัดยันมาถึงบ่อเพื่อตักน้ำ คนตักน้ำพบยูซุฟและนำเขาขึ้นมา พวกเขาดีใจที่ได้เด็กหนุ่มที่รูปงามเช่นนี้ พวกเขานำยูซุฟไปขายเป็นทาสในอียิปต์ในราคาเพียงไม่กี่ดิรฮัม
ยูซุฟถูกขายให้กับขุนนางใหญ่ของอียิปต์หรือที่รู้จักกันในนามอาซีส ซึ่งเป็นเสนาบดีหรือผู้ดูแลคลังของกษัตริย์ ภรรยาของอาซีสชื่อว่าสุไลคอ อาซีสสั่งภรรยาให้ดูแลยูซุฟเป็นอย่างดี เพราะเห็นแววว่าเขาจะเป็นประโยชน์แก่พวกเขา สุไลคอหลงไหลในความงามของยูซุฟและพยายามล่อลวงเขาให้ทำความผิด ยูซุฟปฏิเสธอย่างเด็ดขาดด้วยความยำเกรงอัลลอฮ์และพยายามหนีไปที่ประตู สุไลคอคว้าเสื้อของเขาจากด้านหลังจนขาด ในจังหวะนั้นเอง อาซิสมาถึงที่ประตูและเห็นเหตุการณ์ สุไลคอรีบกล่าวหาว่ายูซุฟพยายามทำร้ายเธอ แต่ยูซุฟยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง พยานซึ่งเป็นญาติของสุไลคอเสนอให้ดูเสื้อของยูซุฟ หากขาดจากด้านหน้า แสดงว่ายูซุฟเป็นฝ่ายโจมตี แต่หากขาดจากด้านหลัง แสดงว่าสุไลคอเป็นฝ่ายดึง และยูซุฟเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อเสื้อขาดจากด้านหลัง อาซิสก็รู้ว่าภรรยาของตนเป็นฝ่ายผิด
เรื่องราวของสุไรคอกับยูซุฟแพร่สะพัดในหมู่หญิงสูงศักดิ์ของอียิปต์ สุไรคอจึงเชิญพวกนางมาจัดงานเลี้ยง และมอบมีดให้พวกนางไว้ปอกผลไม้ เมื่อยูซุฟเดินผ่าน พวกนางก็ตะลึงในความงามของเขา จนเผลอเชือดนิ้วมือตนเอง สุไลคอขู่ว่าหากยูซุฟไม่ยอมทำตามที่เธอต้องการ เธอจะให้เขาติดคุก ยูซุฟเลือกที่จะติดคุกดีกว่าทำบาป อัลลอฮ์จึงให้ยูซุฟถูกคุมขัง แม้ว่าความบริสุทธิ์ของเขาจะปรากฏชัดแล้วก็ตาม
ในคุก ยูซุฟได้พบกับนักโทษชายสองคน คนหนึ่งเป็นคนรินเหล้าของกษัตริย์ อีกคนเป็นคนทำขนมปังของกษัตริย์ ทั้งคู่เล่าความฝันให้ยูซุฟฟัง ยูซุฟเตือนพวกเขาให้ศรัทธาในอัลลอฮ์ก่อน แล้วจึงตีความความฝันให้ฟังว่า คนรินเหล้าจะได้กลับไปรับใช้กษัตริย์อีกครั้ง ส่วนคนทำขนมปังจะถูกตรึงกางเขน และนกจะจิกกินศีรษะของเขา ยูซุฟขอให้คนรินเหล้าพูดถึงเรื่องของเขาต่อหน้ากษัตริย์ แต่เขากลับลืมเรื่องของยูซุฟไป
หลายปีผ่านไป กษัตริย์แห่งอียิปต์มีความฝันที่น่าฉงนว่า เห็นวัวอ้วนเจ็ดตัว ถูกวัวผอมเจ็ดตัวกิน และรวงข้าวเขียวเจ็ดรวง ถูกรวงข้าวแห้งเจ็ดรวงห้อมล้อม กษัตริย์เรียกนักปราชญ์และโหรทั้งหมดมาตีความ แต่ไม่มีใครสามารถทำได้ ตอนนั้นเอง คนรินเหล้าก็นึกถึงยูซุฟขึ้นมาได้ จึงรีบไปบอกกษัตริย์
กษัตริย์ส่งคนไปหายูซุฟ ยูซุฟตีความความฝันอย่างถูกต้องและแม่นยำว่า อียิปต์จะมีช่วงเวลาอุดมสมบูรณ์เจ็ดปี และตามด้วยภัยแล้งเจ็ดปี ยูซุฟยังแนะนำให้เก็บพืชผลไว้เพื่อใช้ในช่วงภัยแล้ง กษัตริย์ประทับใจมากและสั่งให้ปล่อยยูซุฟ เมื่อกษัตริย์ต้องการพบ ยูซุฟปฏิเสธที่จะออกจากคุกจนกว่าความบริสุทธิ์ของตนจะได้รับการพิสูจน์ ซูเลคอและสตรีคนอื่นๆ สารภาพผิดต่อหน้ากษัตริย์ว่ายูซุฟบริสุทธิ์และเป็นผู้ซื่อสัตย์ ยูซุฟจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลคลังและเสบียงอาหารของอียิปต์ผู้มีอำนาจและไว้วางใจได้
เมื่อภัยแล้งแผ่ขยายไปทั่วดินแดน พี่น้องของยูซุฟก็เดินทางจากคานาอันมายังอียิปต์เพื่อขอซื้อเสบียงอาหาร พวกเขาไม่รู้จักยูซุฟ แต่ยูซุฟจำพวกเขาได้ ยูซุฟให้เสบียงแก่พวกเขา และสั่งให้พวกเขานำบินยามีนน้องชายร่วมมารดามาด้วยในครั้งหน้า และได้แอบใส่อุปกรณ์ที่ใช้ในการตวง กลับคืนไปในกระสอบของพวกเขา โดยที่พวกเขาไม่รู้สึกตัว
พี่น้องกลับไปหายากูบ เล่าเรื่องที่พบขุนนางอียิปต์และต้องนำเบนยามีนมาด้วย ยากูบไม่อยากเสียเบนยามีนไปอีกคน แต่เมื่อเห็นเงินที่ยูซุฟแอบคืนให้ พวกเขาก็คิดว่าเบนยามีนจะช่วยให้ได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้น ยากูบจึงยอมให้เบนยามีนไปด้วย โดยให้สัญญาว่าจะดูแลน้องให้ดีที่สุด เมื่อถึงอียิปต์ยูซุฟต้อนรับเบนยามีนเป็นพิเศษ และแอบบอกความจริงให้บินยามีนรู้ จากนั้นยูซุฟก็แอบนำถ้วยตวงของกษัตริย์ ไปซ่อนในกระสอบของบินยามีน หลังจากพี่น้องเตรียมเดินทางกลับ ก็มีเสียงประกาศว่ามีถ้วยของกษัตริย์หายไป พี่น้องของยูซุฟปฏิเสธว่าไม่ได้ขโมย แต่ตามกฎของอียิปต์หากพบสิ่งของในกระสอบของใคร ผู้นั้นจะต้องตกเป็นทาส เมื่อตรวจสอบกระสอบ พบถ้วยในกระสอบของบินยามีน พี่น้องของยูซุฟตกใจและพยายามร้องขอให้ปล่อยบินยามีน เพราะกลัวยากูบจะเสียใจ แต่ยูซุฟยืนยันที่จะกักตัวบินยามีนไว้ตามกฎ
พี่น้องกลับไปหายะกูบและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด นบียะกูบเสียใจอย่างหนักอีกครั้ง ท่านร้องไห้ไม่หยุดจนตาบอด แต่ท่านยังคงมีความหวังและศรัทธาในอัลลอฮ์เสมอ ท่านสั่งให้บุตรชายกลับไปอียิปต์เพื่อตามหายูซุฟและเบนยามีน
เมื่อพี่น้องกลับไปอียิปต์เป็นครั้งที่สาม พวกเขาอยู่ในสภาพที่สิ้นหวังและอ่อนแอมาก พวกเขาขอความเมตตาจากยูซุฟ ยูซุฟมองเห็นความลำบากของพวกเขา และตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่จะเปิดเผยความจริง ท่านถามว่า พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า พวกเจ้าทำอะไรกับยูซุฟและน้องชายของเขา เมื่อพวกเจ้าเป็นผู้เขลา พี่น้องตกใจและถามว่าท่านคือยูซุฟหรือ ยูซุฟตอบว่า ฉันคือยูซุฟ และนี่คือน้องชายของฉัน อัลลอฮ์ได้โปรดปรานพวกเรา แท้จริงแล้วผู้ที่ยำเกรงและอดทน อัลลอฮ์จะไม่ทำให้รางวัลของผู้ทำความดีสูญหายไป พี่น้องยอมรับความผิดของตนเองและขออภัยโทษ ยูซุฟมอบเสื้อของท่านให้พี่ชายคนหนึ่ง พร้อมสั่งให้เอาเสื้อตัวนี้ไปคลุมบนใบหน้าของยะกูบ บิดาของพวกเขา เพื่อที่สายตาของท่านจะกลับมามองเห็นอีกครั้ง และสั่งให้พาทั้งครอบครัวมายังอียิปต์ เมื่อเสื้อไปถึงยะกูบและคลุมใบหน้าของท่าน ท่านก็สามารถมองเห็นได้อีกครั้งทันที
ยากูบพร้อมด้วยบุตรชายทุกคนและครอบครัวเดินทางไปยังอียิปต์ ยูซุฟรอรับพวกเขาที่ทางเข้าเมือง เมื่อบิดา มารดาและพี่น้องทุกคนเข้าพบ ยูซุฟก็เชิญพวกเขาทั้งหมดเข้าสู่ราชวัง และทุกคนก้มกราบต่อยูซุฟ